น้ำมันดิบราคาพุ่ง แต่ทำไมข่าวโจมตีเวเนซุเอลาจึงจุดประกายความตื่นเต้นนี้ และนี่คือจุดที่หลายคนพลาดไป ครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งราคาน้ำมันดิบที่ผันผวนราวกับฟ้าฝนคะนองอย่างไม่ทันตั้งตัว ล่าสุดราคาน้ำมันดิบได้ปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากมีข่าวลือระลอกใหญ่เกี่ยวกับการเตรียมการโจมตีเวเนซุเอลาของสหรัฐอเมริกา แต่แล้วประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวอย่างฉับพลัน คุณคิดว่านี่เป็นแค่ข่าวลือหรือเป็นสัญญาณเตือนภัยสำหรับตลาดโลก มาดูกันว่าสถานการณ์นี้ส่งผลกระทบอย่างไร และทำไมมันถึงน่าสนใจมากขนาดนี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ ทีมวิเคราะห์ราคาน้ำมันจากบริษัทไทยออยล์ได้อธิบายแนวโน้มปัจจุบันอย่างละเอียด โดยชี้ให้เห็นว่าปัจจัยหลักที่กระตุ้นราคาน้ำมันขึ้นมาคือข่าวลือเกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศด้วยขีปนาวุธจากสหรัฐที่มีต่อเวเนซุเอลา ซึ่งอาจเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าอย่างไรก็ดี ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ออกมาปฏิเสธข้อมูลนี้ทันทีเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น สหรัฐได้เตรียมเครื่องบินรบไว้บริเวณชายฝั่งเวเนซุเอลาแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเพื่อดำเนินการต่อต้านเรือบรรทุกยาเสพติดจุดนี้เองที่ทำให้หลายคนสงสัยว่าโจมตีจริงหรือแค่กา แสดงพลังเพื่อกดดัน เพื่อให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพกันว่าการโจมตีหรือแม้แต่ข่าวลือการโจมตีประเทศผู้ผลิตน้ำมันใหญ่อย่างเวเนซุเอลาก็อาจทำให้อุปทานน้ำมันทั่วโลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เพราะเวเนซุเอลาเป็นหนึ่งในชาติที่ส่งออกน้ำมันสำคัญราคาจึงพุ่งขึ้นทันทีเพื่อสะท้อนความเสี่ยงนี้เหมือนกับที่ตลาดหุ้นตอบสนองต่อข่าวร้ายทางการเมือง มันเป็นกลไกปกป้องตัวเองของตลาดเพื่อเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ที่อาจเลวร้ายลงแต่แล้วการปฏิเสธจากทรัมป์ก็ทำให้ราคาปรับลดลงชั่วขณะหนึ่งแต่บรรยากาศยังคงตึงเครียด มาดูข้อมูลราคาเฉพาะกันครับณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสซื้อขายอยู่ที่ หกสิบจุดเก้าแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่น้ำมันดิบเบรนท์อยู่ที่ หกสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการตอบสนองทันทีของตลาดต่อข่าวลือ แต่หากเปรียบเทียบกับสถานการณ์ปกติมันอาจไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากนัก แต่อย่าลืมว่าเส้นทางการซื้อขายน้ำมันดิบเหล่านี้มีอิทธิพลต่อราคาน้ำมันที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงใน รถยนต์หรือต้นทุนอุตสาหกรรม และนี่คือจุดที่เรื่องมันเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น แต่ข้างนอกยังมีปัจจัยอื่นที่ต้องจับตา บริษัทเบเกอร์ฮิวส์ได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนแท่นขุดเจาะน้ำมันดิบในสหรัฐประจำสัปดาห์สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งลดลง หก แท่นจากสัปดาห์ก่อนมาอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่ แท่น และนี่คือระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในทางกลับกันแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติกลับเพิ่มขึ้น สี่ แท่นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แท่นซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นการลดแท่นขุดเจาะน้ำมันดิบอาจบ่งบอกถึงความต้องการ ลดลงหรือต้นทุนที่สูงขึ้น แต่การเพิ่มแท่นก๊าซธรรมชาติก็อาจสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงพลังงานไปสู่เชื้อเพลิงสะอาดมากขึ้น นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะพูดคุยว่าสหรัฐกำลังปรับตัวเพื่ออนาคตหรือเปล่า ส่วนจากสำนักข่าวรอยเทอร์สก็มีข่าวที่น่าสนใจอีกเช่นกันซาอุดีอาระเบียซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดของโลกกำลังพิจารณาลดราคาน้ำมันดิบสำหรับเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในตลาดเอเชียโดยตลาดยังคงเฝ้าติดตามการประชุมของกลุ่ม OPEC ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดคาดว่ากลุ่มนี้จะปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันดิบเดือนธันวาคมที่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันต่อเนื่องจากเดือนก่อนหน้าแม้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าประเทศสมาชิกส่วนใหญ่ยกเว้นซาอุดีอาระเบียอาจไม่สามารถเพิ่มการผลิตได้มาก นักก็ตามและนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความเห็นต่างคุณคิดว่าการเพิ่มกำลังการผลิตแบบนี้จะช่วยลดราคาได้จริงหรือมันอาจนำไปสู่สงครามราคาน้ำมันอีกครั้งเหมือนที่เกิดขึ้นในอดีต ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ผมมองว่าสถานการณ์นี้เต็มไปด้วยความซับซ้อนเพราะการเมืองระหว่างประเทศมักผสมปนเปกับราคาพลังงานเสมอแต่แล้วและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามมันยังเป็นโอกาสสำหรับประเทศอื่นในการปรับกลยุทธ์พลังงานของตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นการหันไปใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นหรือเจรจาความร่วมมือใหม่แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ที่ว่าการแทรกแซงทางการเมืองเช่นนี้อาจเป็นการละเมิดอธิปไตยของชาติอื่นคุณเห็นด้วยหรือไม่มันเป็นการปกป้องผลประโยชน์หรือแค่การใช้พลังทางทหารเพื่อควบคุมตลาดน้ำมัน สุดท้ายแล้วราคาน้ำมันดิบที่ผันผวนนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดระหว่างชาติด้วยคุณมีข้อคิดเห็นอย่างไรการปฏิเสธข่าวโจมตีจากทรัมป์ทำให้คุณโล่งใจหรือยังคงสงสัย และการประชุม OPEC ครั้งนี้จะเปลี่ยนเกมได้จริงหรือเปล่ามาแชร์ความเห็นของคุณในช่องความคิดเห็นกันเถอะผมอยากรู้ว่าทุกคนมองเรื่องนี้อย่างไร